ผมว่าไม่มีใครเป็นไปได้ยากมากๆที่หลุดมือจากการจับขาเพื่อนแล้วเกาะท้ายเรือไว้ทันแล้วแช่อยู่อย่างนั้น10วินาทีจนใบพัดมันดูดเข้าไปแล้วก็ปั่นขาให้เกิดบาดแผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันยากครับที่บาดแผลจะเป็นแบบนั้นถ้าบาดแผลโดนใบเรือปั่นนี่ก็คือ ศพจะเป็นชิ้นๆเหมือนการฆ่าหันศพเลยครับมันจะไม่ใช่แผลบาดแบบนั้น ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า คดีนี้เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับผมจำวันที่ไม่ได้แล้วว่าผมโพสต์ในเพจเมื่อไหร่ผมโพสต์เรื่องข้อพิรุธเรื่องบาดแผลที่พบใน ศพของคุณแตงโมนะครับ คือบาดแผลในทางการแพทย์หรือลักษณะของบาดแผลในทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับแบ่งออกเป็น6ชนิดก็คือ1นะครับแผลถลอก2แผลฟกช้ำ3แผลถูกแทง4แผลฉีกขาดขอบเรียบนะครับหรือเราเรียกว่า incised cut or incised wound นะครับแผลฉีกขาดขอบไม่เรียบเราเรียกว่า lacerated wound นะครับแล้วก็แผลที่เกิดจากกระสุนปืนนะครับ ซึ่งบาดแผลที่ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างว่า น่าจะถูกใบพัดดูดลงไปแล้วก็เกิดการ ถูกฟันถูกบาดด้วยใบพัดเรือขณะที่วิ่งอยู่8น็อตนะครับตามคำกล่าวอ้างของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับซึ่ง8น็อตผมคำนวณดูแล้วเป็นความเร็ว 14.816 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งแม้มันจะไม่ใช่ความเร็วที่เร็วมากแต่ลักษณะการหมุนของใบพัดมอเตอร์ขณะที่เรือกำลังวิ่งอยู่ มันเร็วมากพอที่จะทำให้เกิดบาดแผล เป็นริ้วนะครับซึ่งจะไม่ใช่บาดแผลยาวแผลเดียวนะครับซึ่งแผลยาวแผลเดียวเราเรียกว่าแผลฉีกขาดขอบเรียบครับเกิดจากการ ตัดหรือบาดจากของมีคมขนาดใหญ่ซึ่งยังระบุไม่ได้ว่าเป็นสิ่งมีคมแบบไหนนะครับ ซึ่งข้อพิรุธ จากแผลเนี่ยมันก็ มากเพียงพอให้เชื่อได้ว่าการเกิด อุบัติเหตุขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นตอนเรือกำลังวิ่งอยู่นะครับถ้าเรือกำลังวิ่งอยู่นะครับและใบพัดบาดร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับแผลจะไม่เป็นรอยยาวรอยเดียวจะเป็นริ้วๆลุ่ยๆชิ้นส่วนอาจจะบาดถึงกระดูกแล้วก็ จะเป็นชิ้นเละๆเยอะๆเลยนะครับ ทีนี้ คุณแซน ตอน เหตุเกิดใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าคุณแตงโมใส่ชุดอะไรแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะครับแต่มาวันนี้นะครับก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงที่ว่า เมื่อมี อาสาสมัครไปจำลองเหตุการณ์นะครับ จำลองเหตุการณ์คุณแซนบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดแบบนั้นถ้าจะทำต้องทำให้เหมือนอะไรแบบนี้คือนั่นแสดงว่าคุณแซนจำได้ใช่ไหมครับว่าตอนเกิดเหตุวันที่เกิดเหตุ คุณแตงโมใส่ชุดอะไร สรุปแล้วเห็นหรือไม่เห็นจำได้หรือจำไม่ได้กันแน่นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ คนในเหตุการณ์บนเรือทั้งหมดทุกคนบอกว่าไม่เห็นอะไรเลยแต่วันนี้เหมือนจะพร้อมใจกัน ยืนยันคำพูดของคนแค่หนึ่งคนนะครับที่จำเหตุการณ์ได้ที่เห็นเหตุการณ์ได้นะครับ ก็คือคุณแซนกลายเป็นว่าตอนนี้มีคุณแซนคนเดียวที่เห็นภาพคุณแตงโม หล่นนะครับหลุดมือจากการจับขาเขาตอนที่ไปปัสสาวะท้ายเรือนะครับพอหลุดมือปุ๊บด้วยความเร็ว8น็อตขนาดนั้นมันเร็วมากเพียงพอแล้วที่ จับขาเพื่อนใช่ไหมครับตอนปัสสาวะแล้วหลุดมือ มัน ผมว่าไม่มีใครเป็นไปได้ยากมากๆที่หลุดมือจากการจับขาเพื่อนแล้วเกาะท้ายเรือไว้ทันแล้วแช่อยู่อย่างนั้น10วินาทีจนใบพัดมันดูดเข้าไปแล้วก็ปั่นขาให้เกิดบาดแผลนะครับ ซึ่งคนหนึ่งนะครับตามสัญชาตญาณของมนุษย์แล้วเมื่อบาดเจ็บครับร่างกายเมื่อรู้สึกเจ็บหรือปวดนะครับมันจะสั่งการครับสมองมันจะสั่งการให้ดีดออกยกออกหรือว่าสะบัดร่างกายออกจากจุดที่ทำให้เจ็บนะครับขนาดเราโดนเตารีดหรือน้ำร้อนกระเด็นใส่นะครับปฏิกิริยาอัตโนมัตินะครับ จะกระเด็นออกจากดีดตัวออกจากสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดนะครับแต่ว่าการที่คนหนึ่งเนี่ยเกาะท้ายเรืออยู่10วินาทีนะครับในขณะที่ขาโดนดูดและปั่นไปแล้วเนี่ยผมว่าไม่มีใครจะทนที่จะโดนปั่นจนขาแหลกแบบนั้นนะครับแล้วเกาะต่ออยู่ได้ถึง10วินาที10วินาทีนี่นานนะครับ10วินาทีนี้นานมากเลยสำหรับการที่ เพื่อนเรา หลุดมือแล้วเกาะท้ายเรืออยู่มันมากพอที่จะบอกให้คนขับเรืออยู่จอดเรือนะครับทำไมถึงไม่จอดไม่ส่งสัญญาณบอกว่า มีคนตกลงไปในน้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งมันยากครับที่บาดแผลจะเป็นแบบนั้นถ้าบาดแผลโดนใบเรือปั่นนี่ก็คือ ศพจะเป็นชิ้นๆเหมือนกันฆ่าหันศพเลยครับมันจะไม่ใช่แผลบาดแบบนั้น ผมจึงคิดว่าการเกิดแผลแบบนั้นน่าจะเกิดจากตอน เรือหยุดนิ่งถ้ามันเกิดจากใบพัดจริงนะครับ การบาดเจ็บตามร่างกายตามธรรมชาติแล้วเมื่อเจ็บเราจะดีดตัวออกหรือเราจะสะบัดมือเอาตัวออกจากจุดที่ทำให้เจ็บนะครับ ผมไม่สามารถเอามือเข้าไปในเครื่องปั่น แล้วปั่นนิ้วผมไปแล้วแล้วผมเอามือแช่อยู่อย่างนั้นอีก9วินาทีได้ทำไม่ได้ครับ มันไม่ใช่คนแล้วครับ ไม่งั้นก็ต้องเกิดอาการชานะครับ ผมว่าก็ไม่น่าใช่อีกอย่างหนึ่ง มันมีการประวิงเวลาไม่มามอบตัวหรือไม่พบตำรวจทันทีหลังจากที่เกิดเหตุนะครับประวิงเวลาทำไมนะครับการแสดงความบริสุทธิ์ใจ มันจะต้องหาตำรวจแล้วก็ต้องบอกรายละเอียดให้มากที่สุดหลังจากเหตุการณ์เพิ่งเกิดถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อ3ปีที่แล้วรายละเอียดที่ให้มันไม่ละเอียดเท่าวันนี้นะครับวันนี้ดูเหมือนจะมีรายละเอียด มากมาย โผล่ขึ้นมาละเอียดกว่าหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะครับ ตามธรรมชาติแล้วนะครับ มนุษย์เราจะจดจำรายละเอียดหลังจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ละเอียดและ เห็นภาพชัดมากที่สุด ความทรงจำของมนุษย์เรานะครับ เราเรียกว่า working memory ครับ จริงๆแล้ว working memory เนี่ยหากเราไม่ได้สนใจที่จะจำมันอยู่ได้แค่30วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์มันสะเทือนใจมากๆเนี่ย เพื่อนเราหายไปตายไปเนี่ย เหตุการณ์นี้มันจะจำแม่นยำเลยนะครับ และการบอก รายละเอียดควรจะบอกรายละเอียดเจ้าหน้าที่ตั้งแต่หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ยิ่งนานวันรายละเอียดยิ่งเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อพิรุธนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ วิญญูชนทั่วไปหรือคนปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราครับ ผมว่ามันยาก ที่จะ ไปปัสสาวะท้ายเรือด้วยท่าแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งคนจะปัสสาวะแล้วไปในท่ายากแบบนั้น ควรจะถอดชุดแล้วก็เตรียมตัวที่จะปัสสาวะ ไม่ใช่ ใส่ชุดเต็ม ใส่ชุดครบทุกชิ้น แล้วลงไปลองนั่งท่านั้นก่อน แล้วตก เขากำลังจะไปปัสสาวะเขาน่าจะถอดชุดก่อนไม่ใช่เหรอครับ คือการพบศพคุณแตงโมในชุดที่ยังไม่ถอดเลยเนี่ย มันน่าจะบอกได้แล้วว่าเขาก็ไม่ได้กำลังจะถอดชุดตอนที่เขา อยู่ในน้ำถ้าตามคำกล่าวอ้างนะครับ เสื้อคลุมยังอยู่ที่เอว หรือเสื้อคลุมใส่อยู่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าผมจะไปปัสสาวะในท่ายากแบบนั้น ในที่ที่ขยับด้วยความเร็วแบบนั้น ผมจะ เตรียมตัวพร้อมกว่านี้ในการปัสสาวะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่พบ DNA ไม่พบ ลายนิ้วมือของคุณแตงโมในจุดที่กล่าวอ้างว่าเป็นจุดสุดท้ายที่เขาอยู่ก็คือการเกาะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการไม่มี DNA มันก็มากเพียงพอแล้วครับ ในการการันตีว่าคุณแตงโมไม่ได้เกาะเรืออยู่ 10 วินาทีตามคำกล่าวอ้างนะครับ DNA เป็นหลักฐานที่สากลโลกทั่วโลกยอมรับเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มีความหนักแน่นแม่นยำมากที่สุด พยานที่น่าเชื่อถือน้อยที่สุดคือพยาน บุคคลนะครับ พิรุธเรื่อง GPS นะครับ หลังจากที่มีผู้เชี่ยวชาญ มาพูด ให้ข้อมูลเรื่อง GPS เนี่ย GPS ในเรือนะครับ ตามที่ถูกถอดออกมานะครับ มีความเร็วตั้งแต่ 6 น็อตหรือต่ำกว่า 14 กิโลเมตร 14.816 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึง 25 น็อตนะครับ หรือ 46.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พิรุธของ GPS นะครับ มี การกระชาก มีการเร่งเครื่องของเรือนะครับ หยุดเร่งแล้วก็หยุดคล้ายกับการกระชากความแรงของความเร็วของเรือนะครับ ซึ่งการกระชากเกิดขึ้นอยู่ 6 จุดนะครับ ซึ่งทางผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเรากระชากเรือตอนไหนบ้างและกระชากทำไมนะครับ พิรุธอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตีหนึ่ง มือถือคุณแตงโมอยู่ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มีหลักฐานอะไรอย่างไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เห็น อันนี้ผมไม่ทราบผมเห็นในข่าวมานะครับ เนี่ยครับเป็นพิรุธหลายๆอย่างเรื่องแผลผมให้ความสำคัญมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเมื่อฟังจากคำให้การนะครับ เนี่ยครับเป็นข้อพิรุธที่ผมพบ อีกอย่างหนึ่ง ยิ่งนานวันนะครับ ยิ่งนานวัน ยิ่ง มีรายละเอียด ในส่วนของเหตุการณ์เริ่มจำได้ขึ้นมาเรื่อยๆปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่3มาวันนี้รายละเอียดมากที่สุดเลย ซึ่งมันแปลก รายละเอียดจะต้องชัดแจ้งชัดเจนแจ่มแจ้งมากที่สุดหลังเกิดเหตุ ไม่ใช่รายละเอียดถูกแอดเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับที่ทำให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆดูสมจริงสมจังมากขึ้นเรื่อยๆการเพิ่มรายละเอียดเพื่อโน้มน้าวให้คนเชื่อเนี่ย เราจะพบในคนที่กำลังสร้างเรื่องหรือคนที่กำลังโกหกนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่ทราบว่าการประวิงเวลาหรือไม่ ได้ถูกตรวจร่างกายตั้งแต่แรกนะครับ เพราะอะไร นะครับ คือการตรวจร่างกายหรือการตรวจเลือดเนี่ย สามารถตรวจได้นะครับว่าคุณบริโภคไวน์ คุณบริโภคแอลกอฮอล์หรือคุณมีสารเสพติดอยู่ในเลือดในขณะที่เกิดเหตุหรือไม่ นะครับ แต่คุณประวิงเวลา ไม่ได้มามอบตัวทันทีไม่ได้ให้ความร่วมมือในการ ให้ข้อมูลในทันทีอันนี้ผมก็ว่าแปลก ยิ่งแปลกไปกว่านั้นตรงที่ว่า เหตุเกิดขึ้นคนหายทั้งคนนะครับ แยกย้ายกันหรือว่ากลับบ้านได้อันนี้ผมก็ว่าแปลกมากๆนะครับ แปลกหลายอย่างเลยครับ ผมว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่โกหกอยู่แล้ว ส่วนที่จะโกหกมากที่สุด ผมขอขีดเส้นใต้ตรงคำว่าพยานบุคคลเป็นพยานที่เชื่อถือได้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่า มนุษย์เรา มักจะมีอคติหรือมีการปลอมแปลงข้อมูลเปลี่ยนแปลงข้อมูลอยู่ตลอดเวลาและการที่มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย คนเดียว มันน่าจะง่ายในการให้ปากคำตำรวจเพราะว่าแต่ละคนจะได้ไม่ต้องพูดไม่ตรงกันนะครับการให้คนเดียวรับบทว่าเห็นเหตุการณ์ง่ายกว่าในการสร้างเรื่องแต่ในทางกลับกันนะครับ พิรุธ ทุกอย่างที่สังคมกำลังมองเนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่คุณคนเดียวเพราะคุณเป็นบุคคลเดียวที่อ้างว่าเห็นคุณแตงโมคนสุดท้ายนะครับดังนั้นการพูดแต่ละครั้ง มันจะต้องตรงกันและข้อมูลในวันแรกหลังเกิดเหตุจะต้องเป็นข้อมูลที่มากที่สุดไม่ใช่วันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับน่าสนใจครับการอักเสบนะครับการถูกของแข็งหรือการถูกทำร้ายอะไรก็แล้วแต่การอักเสบจะเกิดขึ้นตอนก่อนเสียชีวิตนะครับสมมุติว่าถ้าเราเจอ คนที่โดนต่อยโดนตีหรือสภาพศพที่มันมี การปูดอักเสบขึ้นมาแสดงว่าก่อนเสียชีวิตน่าจะมีการกระแทกหรือโดนของแข็งทุบอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับที่จะทำให้เกิดการอักเสบได้นะครับ ผมมีเท่านี้ครับที่ผมรู้สึกว่ามันแปลก ผมรู้สึกว่าการแถลงข่าว วันแรกหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับเป็นการแถลงข่าวที่มีคุณค่าเป็นการให้ข้อมูลที่มีคุณค่าและเหมาะแก่การนำมาอ่านภาษากายมากที่สุดไม่ใช่ภาษากายของวันนี้เพราะว่าการเชื่อมต่อเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึกกับเหตุการณ์มันเบาบางลงไปแล้วนะครับ แรกๆเนี่ยฟุตเทจหรือคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์หลังจากเหตุเกิดแรกๆเนี่ยจะเป็นตัวมัดเลยว่าคุณพูดจริงหรือโกหกนะครับวันนี้ที่คุณพูดความมั่นใจอาจจะมากขึ้นมากกว่าวันแรกเนื่องจากเวลามันผ่านไปนานและความผูกพันระหว่างคำพูดอารมณ์มันน้อยลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้สิ่งที่จะ ทำให้สังคมเกิดความสงสัยหรือคลายความสงสัยก็อยู่ที่ การแถลงแต่ละครั้งนะครับ ยิ่งพูดเยอะข้อพิรุธยิ่งมากโดยเฉพาะการพูดถ้าไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงการพูดแต่ละครั้งมันจะเหมือนเดิมให้พูดกี่ทีมันก็จะเหมือนเดิมนะครับ